ในหลวงท่านแกบอกว่าอะไรน้ำคือชีวิต ผมเชื่อเลยว่าน้ำคือชีวิตจริงๆถ้าขาดน้ำ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
พื้นที่ตำบลนากลางและตำบลบางประมุง อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ เป็นพื้นที่ประสบปัญหาในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคมาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2523 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาตรวจติดตามงานในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ทรงพบเห็นความเดือดร้อนของราษฎรในพื้นที่ จึงได้มีพระราชดำริให้กรมชลประทานดำเนินการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ราษฎรในพื้นที่ โดยได้มีการเริ่มต้นพัฒนาขุดลอกโครงการแก้มลิง อาคารบังคับน้ำในปี 2525 ถึง 2528 จนแล้วเสร็จ มีอาคารชลประทาน มีระบบส่งน้ำ ระบบเชื่อมต่อในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำเกิดขึ้น ซึ่งท้องถิ่นได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง
กรมชลประทานก็ได้มีการดำเนินการในเรื่องปี 2564 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของพัฒนาแหล่งน้ำของแก้มลิงนี่แหละ บึงระหารน้ำใสซึ่งมีความตื้นเขิน ก็เลยมาดำเนินการในการขุดลอกระยะที่1นะครับ เพื่อให้เกษตรกรและก็ ราษฎรในตำบลนากลางและตำบลบางประมุงได้ใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ในเรื่องของการเกษตร แล้วก็ในเรื่องของอุปโภคบริโภค ทำให้ประชาชนในจุดนี้ มีความพัฒนาในเรื่องของการเกษตรมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถามว่าสมบูรณ์ไหม ก็ยังไม่สมบูรณ์ ในเรื่องของความสมบูรณ์ก็ยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้ ในพื้นที่รับประโยชน์เนี่ยมีประมาณ 50,000 ไร่นะครับ แต่ในเรื่องของการดำเนินการเนี่ยรับประโยชน์ไปแล้วเนี่ยประมาณ 8,500 นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการพัฒนาต่อไปเนี่ยเราจะต้องดำเนินการให้มันเสร็จสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เรามองกรมชลประทานได้มองถึงในเรื่องของ ภัยแล้ง และอุทกภัยควบคู่กันไป
ด้วยเหตุนี้ กรมชลประทานจึงสนองงานตามแนวพระราชดำริ โดยการวางแผนให้แก้มลิงต่างๆ เชื่อมโยงไปในหลายบึง เพื่อหน่วงน้ำที่มาจากทางเหนือ ให้เข้าสู่แก้มลิงที่ขุดลอกเอาไว้ ตอนนี้การขุดลอกระยะที่ 1 ได้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว และมีการดำเนินการต่อเนื่องในระยะที่ 2 และระยะที่ 3 เพื่อให้มีความลึกมากยิ่งขึ้น
โอ้โห ประโยชน์ของมันมหาศาลมากเลยครับ ต่อไปผมก็จะได้ไม่ต้องขาดน้ำกัน ข้าวก็จะได้ไม่ต้องยืนต้นตาย <coughs> คือระยะสุดท้ายเนี่ย ข้าวเนี่ยนะออกรวงพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว ต้องหยุด เพื่อเอาน้ำเข้าไว้ รักษาระบบนิเวศ รักษาประมงพวกปลาเนี่ยนะ ต้องปล่อยให้ข้าวยืนต้นตาย เป็นอย่างเงี้ยทุกปีไป คือน้ำไม่พอใช้ ถ้ามีการขุดลอกได้ทั้งหมดนะ ผมคิดว่าผมพอใช้แน่ครับ ตรงที่เขาทำแล้วเนี่ยได้รับประโยชน์มากเลย คือตรงที่ยังไม่ได้ลอกนะแห้งหมดเลย นกเดินข้ามได้เลย แต่ตรงที่ทำแล้วเนี่ย สามารถที่ น้ำยังขังอยู่ประมาณ 2 เมตรอ่ะ
นอกเหนือจากการสร้างประโยชน์ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ โครงการแก้มลิงบึงระหารน้ำใสแห่งนี้ ยังเป็นพื้นที่สำคัญในการจัดการการจราจรทางน้ำ เป็นพื้นที่หน่วงน้ำ และเป็นแหล่งน้ำหลักที่ใช้ในการผลิตน้ำประปาอีกด้วย
เรื่องประปาเราบริหารถึงสามหมู่บ้านนะครับประปาตัวนี้นะครับน้ำนี่จะขาดไม่ได้เลยในช่วง อย่างบอกที่บอกหน้าแล้งเราต้องขุดลอกเข้ามาเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันอยู่น้ำเนี่ยจะปล่อยแห้งบึงไม่ได้นะบอกปล่อยให้แห้งไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับระบบ อุปโภคบริโภคของชาวบ้านนะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับเรื่องน้ำช่วงน้ำท่วมแล้งนะครับน้ำในบึงขาดนะเราก็ มีการ เจาะน้ำใต้ดินเจาะบ่อบาดาลกันแต่น้ำมันก็ไม่ค่อยดีเพราะมันอาจมันจะเค็ม นะเป็นสนิมประมาณนั้นนะใช้ก็ ใช้ไม่ได้นะเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่าง ก๊อกน้ำอะไรของที่บ้านครัวเรือนมันก็เสียนะครับเป็นสนิม
ในอนาคต เมื่อโครงการขุดลอกแก้มลิงบึงระหารน้ำใสแห่งนี้แล้วเสร็จสมบูรณ์ จะเป็นอีกหนึ่งที่พึ่งพิงให้ประชาชนที่อาศัยอยู่โดยรอบ ได้มีแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อการอุปโภค บริโภค น้ำเพื่อการเกษตร ก่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เป็นแหล่งทรัพยากรน้ำที่มีความมั่นคง สร้างคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ของราษฎรในพื้นที่สืบไป